นี่คือบ้านเรานะครับ มีรองเท้าแตะเพียงหนึ่งคู่นอกนั้นรองเท้าผ้าใบหมดเลย นะครับ อันนั้นเป็นรองเท้าแตะของคุณนาย คุณนายก็เลยสั่งรองเท้าแตะมาให้เรา เป็นรองเท้าแตะของ Adda นะครับ ทำนี่คือรองเท้าแตะของ Adda นะครับ อันนี้เบอร์9นะ ผมใส่เบอร์8นางซื้อมาผิดนะ Adda Make in Thailand นะ แต่ด้วยความที่ว่ามันมีน้ำหนักที่เบานะครับ อันนี้เป็น เบอร์นะครับ เบอร์9 982V01 มีน้ำหนักเบามากนะครับ แต่ว่า คู่ใหญ่ไม่เป็นไรก็ใส่ได้ สบายเลย แล้วก็อันนี้นี่เป็นโลโก้ของเขานะครับ Adda Let's Walk Together นะครับ เป็นรุ่น 82V01M1 นะครับ สีดำ เบอร์ 9 155 บาท ราคาไม่แพงนะครับ ราคาแบบรับได้เลย ใส่กันยาวๆ ชอบตรงที่ Adda เขามีชื่อเสียงตรงความเบานะ ความเบาใส่ไม่เมื่อย สั่งผ่าน Shopee นะ ก็ มีถุงอย่างเงี้ยให้มา ไม่ใช่เป็นถุงห่อนะครับ ห่อรองเท้า แล้วก็อันนี้ก็เป็นของ ถุงที่บรรจุ รองเท้ามานะครับ ของ Shopee เป็นไงบ้างครับ เดี๋ยวเรามารีวิวใส่กันเลย มันก็จะคู่ใหญ่หน่อยนะ อันนี้ก็ เหลือๆนะ ตรงนี้ ด้านหลังก็เหลือๆแต่ว่ามันเบานะ คู่ใหญ่ไปนิดนึงนะ